สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวร้อน ไม่รวยจริงอยู่ไม่ได้ ชีวิตหรูฟลุค เกริกพล กินไก่ตัวละ 12,000 เหมาเจ็ตบินรอบโลก เลือกกินไก่ตัวละ 12,000 ไม่รวยจริงอยู่ไม่ได้ ชีวิตหรูฟลุค เกริกพล อยู่อเมริกา 5 เดือน หมดเกือบ 10 ล้าน ฟลุค เกริกพล ขยันลงรูปกินหรูอยู่แพงในอินสตาแกรม ไม่ว่าจะเป็นภาพนั่งเครื่องบินชั้น First Class ภาพอาหารการกินราคาแพง และการใช้ชีวิตที่สุดแสนจะ perfect แก้ข่าวค่ะ เครื่องบิน private jet ลำนี้ไม่ใช่เครื่องบินส่วนตัวของลี และไม่ใช่เครื่องบินของตระกูลลีด้วยค่ะ ทริปนี้ฟลุคไปคุยงาน ลีตามไปเป็นเพื่อน แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลง เก็บเอาไว้ดูปกติ เหมือนเวลาเราเดินทางทุกครั้ง อีกเรื่องคือ หลายคนอาจเข้าใจผิดอยู่ ไม่มีใครเกาะใครนะคะ ไปกันใหญ่แล้ว พ่อลีไม่ให้เงินสุรุ่ยสุร่าย และก็ลีก็ไม่ได้ขอ ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เป็นเงินที่ลีทำงานหามาเองทั้งนั้นค่ะ ทั้งนี้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว private jet ลำที่เห็นเป็นบริการเช่าเหมาลำ เศรษฐีนิยมใช้เป็นพาหนะในการเดินทาง เพราะสะดวกรวดเร็วและมีความเป็นส่วนตัวสูง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนต่างพากันอิจฉาสำหรับคู่ของหนุ่มฟลุค เกริกพล กับหวานใจสาวลีนาตาลี เจียรวนนท์ ที่ตอนนี้ทั้งคู่คบกันมา 6 ปี แต่ความหวานก็ไม่เคยลดลง ยังขยันเติมเต็มความรักให้กันอย่างต่อเนื่อง แถมควงกันไปเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอยู่บ่อยๆ หนุ่มฟลุคเอาใจแฟนสาวด้วยการพาไปกินของอร่อยๆ ที่ร้าน เรพิคูเอริกเพซอน ประเทศฝรั่งเศส แต่บอกเลยราคาไม่ธรรมดาเอามากๆ เอาหลายคนแทบล้มทั้งยืน เมื่อได้เห็นราคาไก่ตัวละ 12,000 บาท นี่แค่ไก่ตัวเดียวก็หลักหมื่นแล้ว แล้วถ้ารวมอาหารทั้งโต๊ะจะราคาเท่าไหร่ละเนี่ย หลายคนสงสัยว่าทำไมคลอดลูกปั๊บตัดสินใจไปอเมริกาเลย ซึ่งฟลุคเผยว่าเนื่องจากคุณยายของน้องลีลุกจากเตียงไม่ค่อยได้ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์หนัก ซึ่งต้องบินจากกรุงเทพไปซานฟราน เพื่อให้ยายได้เจอเหลน เราก็เดินทางไปที่ LA ไปอยู่บ้านพี่สาวของลีก่อน แล้วตั้งใจว่าช่วงคริสต์มาสจะไปหาคุณยาย ตอนไปอยู่อเมริกา เราตั้งใจจะไปอยู่แค่เดือนครึ่งก่อน พอติดปุ๊บก็ทำให้ไปหาคุณยายไม่ทัน อย่างแรกเราต้องเลื่อนไฟล์ก่อน เลื่อนปั๊บมาก็ข้ามไปหลังปีใหม่พอสมควร ทีแรกที่เราตั้งใจว่าเราเช่ารถอย่างเดียว อยู่ที่วันละ100ต้นๆ แต่ว่าค่าประกันของรถมันจะมี เราไม่ได้คิดว่าจะทำประกันรายปี เพราะเราคิดว่าอยู่หลักเดือน มันไม่คุ้ม เราก็เลยทำรายวันกับบริษัทรถ มันคิดอยู่ที่ 40% ของราคารถ ผมเลยโดนค่ารถเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญต่อวัน อยู่มา 5 เดือนกว่า ก็เลยทำให้ต้องเสียไป 5-6 ล้าน ถ้าเรารู้ว่าอยู่ 5 เดือน เราซื้อรถแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจาก threesquare.info ค่ะ